มาแต่กินข้าวตั้งแต่งหน้าพี่น้องเบิ่งสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องนะครับมื้อนี้ทำการแสดงที่นะครับ อยู่ที่พระประแดงอาเขตนะครับส่งท้ายก่อนกลับอีสานนะครับ พี่น้องครับ เมื่อกี้ไปลำใส่แคนมานำมันหมอแคนตันครับ น้องชายเพิ่นเอิ้นไปลำใส่แคนนะครับ เป็นสั่นๆพี่น้องเอ้ยจับจังหวะก็บ่ถูกลำก็บ่ถูกแคนบาด ย่างเลาะนะครับ เดินชมเดินชมชิม ชิมชอบใช้นะครับ ไปไสน้อรอบนี้คือบ่เห็นคน วันนี้เต็นท์น้องมานะอยู่ฝั่งไหนเนี่ย
เพราะว่าเต็นท์ไปอยู่โน่นแต่ส่วนมากบำรุงอยู่นี่แหละ
เดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศหน้าเวทีกันนะครับ มื้อนี้พระประแดงอาเขตเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศหน้าเวทีครับผม วันนี้มีไลฟ์สดด้วยนะครับ มีไอ้แม่นมณีวันมานำนะครับนะ ใกล้จะซิกซาวแล้วครับนะครับ ฟ้าช่วยพาม่วนนะครับ วันนี้ครับ เบิ่งแม่เรามานั่งผู้เดียววัน ใกล้สิทำการแสดงกันเด้อนะครับ น้องๆกำลังแต่งหน้านะครับ ข้างล่างนะครับ อันนี้เป็นงานประจำปีของพระประแดงหรือเปล่า วันนี้เป็นของสาวน้อยนะครับมื้อสุดท้ายนะครับ วันสุดท้ายของวันนี้นะครับ ของพระประแดงอาเขตนะครับ งานที่ไปจัดอยู่นี่นะครับ เป็นวันรอบสุดท้ายพอดีนะครับ
ลืมพูดซิป
<laughs> หนูบ่ได้ร้องลืมหูดซิป <laughs> ร้องว่าสิเซาเหล้าโอ๊ย มาจำเราบ่ลืมหูดซิปได้จั่งใด
ร้อยเอ็ดจ้า
ป๊าดแม่ๆเพิ่นมาหลายตัวนี้น้องมานะนี่ ยกประภาดาอยู่บ่น้อยกประภาดานี่เนาะ
พี่วออย่าตั้งใจผ่านได้นะ โดนขโมยหมด สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็
สวัสดีครับ สวัสดีน้องหยกนะครับเพจยังน้ออีหลาหน่อย
กำลังจัดของค่ะ
สวัสดีน้องน้อง
ดูสิ
น้องยังก่อนนี่
แตงแม่ง
แตงแมงนะครับ
<laughs> ไม่เห็นหรอกมืด
อันนี้น้องอะไรครับ
น้องแอด
น้องแอดนะครับ เอาก็จังเห็นเปิด YouTube ใช่ไหม
ใช่ซองแอดลำเพลิน Official นะเข้าไปดูสิ
เอาพี่น้องฝากพี่น้องนำเด้อครับเด้อนะครับ แต่งหน้ายังคือบ่ลงคอ
ไม่แต่งคนละส่วน เราต้องลงแต่งหน้าเนาะโมเมนต์แต่งคอ
เออ พูดไปสิเออเอาสิ
ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยว
โอ้ก็ให้มันแมทละมุนนี่กันแน่ถอน
แต่งหน้า
เงือดหลาย เอาอีหลาล่ำให้ฟังในจักก่อนดูเร็วๆเอาเพลงหยังก็ได้อะ ล่ำมันหวานมันม่วนก็ได้
เอ้ยหวานจ้อยจ้อย
เอา
โอ้
ขายก้อยค่อยอายก็ได้ไปเอา
โอ้ยร้องไม่เป็น
เอาเพลงหยังที่ถนัดที่สุด
เอาเพลงพี่สุ
เพลงพี่สุเอาเพลงอะไรอ่ะ
ตัวแฟนว่าจังใด
โอเค จัดไป
หนึ่ง ตัวแฟนว่าจังใด จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทางบ้านจังใด เอางานบังหน้าแม่นบ่ หรือเอาหยังน้อบังใจ ถ้าบ่รู้ตนแฟนอาย กะยานน้องอายแน่เด้อ
สู้สวดสวดป้าดคือเสียงดีแท้พี่น้องป้าดอยู่ใกล้กันก็คือบ่สอนให้ยกประภาดาแน่ประภาดาคือขึ้นรถไฟไหลเหลือเลยเหลืองแท
คำไห้ล
โอ้ยประภาดาอ้าวตัวแฟนมาจากไหนเอา
เออ
เดี๋ยว
จัดไป
นั่นลีลา
เออ
มากเรื่อง
บอลา
โอ้ยมากเรื่องเอารถประภาดานี่
เดี๋ยวเขาจะเอาสีโยนคอใส่
ขี้ดื้อ
นี่ FC
เอาแล้ว
ตัวแฟนมาจังได จึงลอยมาได้ทุกวันแหบ
เอาให้ร้องไปบ่ได้ว่าให้
นี่ต้องเอา เนื้อเพลงไม่มีคำว่าแหบ
เร็ว เออ
เอาไหมเขาจะสิดึกคอใส่วันนี้
บ่ดึกบ่ดึกเราต้องกล้าแสดงออกเด้ โอ้ยดมมาทุ่งน่องเน่าอีกแล้ว
ของใครวะ แตงโม
โอ้ตาหนาย
นักร้องในมุมมืด
เออนั่นแหละพอดีใส่หัวพอดีเป็นผม
มุดมา
โอ๊ย
<laughs>
แล้วก็มุดถึงหวังว่าดี เออ
ไอเดีย ตัวแฟนมาจังได จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทางบ้านจังใด เอางานบางหน้าแม่นบ่ หรือเอาอย่างน้อบังใจ ถ้าบ่หรือตนแฟนอายก็อย่าน้องอายแน่เด้
เป็นคนละเสียงนะครับเด้อส่วนในพี่น้องนะครับอันนี้จะเป็นโทนเสียงแบบแม่สิริพรนะครับเป็นต้นเสียงแหบเป็นเสียงแบบพี่ป๋อมแปมไปจังซี่เนาะเสียงสไตล์จังซี่นะครับสงสัยอยู่ยโสธรคือกับเสียงได้แหบคือกันพี่น้อง
ยโสธร
เออบังไฟโกเอา
บังไฟโก จำเนื้อบ่ได้
ยโสธ
ในอ๋ออ๋อ
ร เออบังไฟ โก มันต้องขึ้นแล้วก็ลง
อ๋ออ๋อ
เมืองแตงโม หวานอร่อย
ขอยืมลูกคอหน่อยบอ อ๋ออ๋ออ๋อ
<laughs> เอาได้บอยโสธรเอาลองขึ้นยโสธรหน่อยดู
มันลูกคอไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้ก็ต้องลองอ่ะ
ยโสธรบังไฟโก
ได้
เมืองแตงโม <laughs> มาจำเนียงมาเคยห้องไหม
เอาได้อยู่อ่ะลองไปเลย
เสียงมวนจัง
เมืองแตงโม
ออกไป หยุดร้อง
<laughs> เอา
หนูว่าหูเนื้อ
เมืองแตงโมหวานอร่อย
เมืองแตงโมหวานอร่อย
ได้ยังกับบัดนี้ ลาคิด
ยโสธรยโสธร ยโสธรบังไฟโก ลืมละ <laughs> ตามอนขวัญงามเบิ่งเรียบร้อยพาคิดโกที่โด่งดัง
มันว่าหยังก่อนบ่หัน
คิดถึงพี่ร้อยครั้ง
บอกก่อนหันนั้น หลังจากเมืองแตงโมหวานอร่อยนั่น
หมอน
พาคิดบ่
ละมอน
โมละมอนขวัญงามอย่างวะ
เรียบ
ยโสธรบังไฟโก
มันเป็นคำขวัญของอำเภอเลยนี่ของจังหวัดใด
เมืองแตงโมหวานอร่อย
ยาโสธร
เธออยู่ยโสธรเธอต้องรู้ความขวัญ
ละมอนขวัญงาม ละมอนขวัญงามเบิ่งเรียบร้อย
มอนบ่
มอนขวัญงามพระเบิ่งเรียบร้อยพาคิดโกที่โด่งดัง
โอเคละล่ำบัดนี้เอา
อุ้ยคือสิทำในเหรอ
ได้
ยโสธร บังไฟโก เมืองแตงโมหวานอร่อย
<laughs> เฮ็ดไปเร็ว
ละมอนขวัญงามจำทำนองมาได้อ่ะ
เบิ่งเรียบร้อย
เบิ่งเรียบร้อย
พาคิดโก ว่าเด่นดัง
ที่โด่งดัง้
เฮ ย
ลาคิดถึง
ลาคิดถึงพี่ร้อยครั้ง เศร้าคำรักกำจี
แรงผลิตข้าวหอมมะลิ น้องคิดถึง
คิดถึง
เออเออเออ
บ่มี เวล ตกตอนเย็นเฮาไปไหว้ ธาตุพระอานนท์บนกับพี่
บอกกล้าหอมมาจากของ
เอาเร็วๆละพาน้องเบิ่งลำชีไหว้พระธาตุก้องเขาน้อยยังจำได้ เจอบ่ลืมใจพาเสริม โอ้ยนอโอ้ยนา
ไปจางซ้อน
นั่นละนะนั่นละนะ
ไปจางซ้อนจริงจัง แต่ต้องหาเวลาจริง
เอาล่ำมาเอาเนี่ยเอาเร็วๆยโสธรเมื่อกี้แหละ
เพลงอะไร
เร็วๆต้องให้ได้นะ
เนื้อก็ไม่ได้อีกลืมนะ
ได้ เอาปากกามาเขียนเนื้อเร็วๆแล้วก็รำ จะมาสอบทุกวันก่อนนี้
สาระ
โอเคถ้าได้ก่อนนี้ก็คือเป็นหมดทุกเพลง
เดี๋ยว อันนี้มันยากเพราะว่ามันลำแบบคือจัง
ไม่เราก็เอาธรรมดาไปก่อนเราก็ไม่ต้องมาทำลูกคอเหมือนพี่ไง
ยโส ธ ร
มันไม่ได้สำเนียงนะพี่
โบกาห จริงๆนะโบกาหออกจากคอเพราะว่า
เพลงอะไรนะบังไฟกู
คนมันหลาย
บังไฟโกยโสธร
ยโสธร บังไฟโก เมืองแตงโมหวานอร่อย
นั่นนี่มันเริ่มได้แล้วเห็นไหม
สาระ
เอาลองไป
ละมอนขวัญงามละมอนทำนองจำอะไรอะละมอนขวัญงามเบิงเรียบร้อย
ไม่มันเบิ่งเหนือมันเนี่ย
หาไม่ได้อ่ะเน็ตช้าเหรอวะ
แบบว่าติดลิขสิทธิ์บอก และคิดถึงพี่ร้อยครั้ง เศร้าคำรักกำจี แรงเปิดไพ่ทุกพี่
ละมอนควันงามเบิ่งเรียบร้อย
แรงผลิตหอมมะลิ
พาคิดโก
ถ้าร้องเลยร้องได้แต่ว่าถ้าให้เกินก่อนเกินไม่ได้
ดุงดังอ่ะนี่ อ่ะร้องเลย
คิดถึงคน
ไม่ใช่เอาเนื้อ
เอาไปตอนไหนบ้าง
อะไร
ท่อนลำท่อนลำอ่ะลำหัดลำไปเลยโอเค
นี่นะ ยโสธรบังไฟโก เมืองแตงโมหวานอร่อย ละม่อนคนงามเมืองเรียบร้อย หาคิดโกที่โด่งดังมันไม่ถูกจังหวะนั้น
โมติลิขสิทธิ์บอก
ละคิดถึงพี่ร้อยครั้ง
ไม่ติด ไม่ได้ติดแล้วไม่ได้เปิดเพลง
เศร้าคำระกำจิต
ดนตรีไม่ติด
แรงผลิตก็ <laughs> ไม่ได้อ่ะ
แหล่งผลิตข้าวหอมมะลิ เอาแรงธรรมดาก็ได้แรงผลิตเอาลองไปเลย
ผู้ใดอยากขนมใส่
แรงผลิตข้าวหอมมะลิ น้อง นี่มันต้องฟังก่อนอะหรือ
ได้ไหม
เลือด
เปล่า
เอาฟัง
ไม่วะ ห
เดี๋ยวจะลองให้เอา
นูจะรำไม่ได้แบบนี้อะมันยาก
อ่ะพี่นั่น พี่จำ
ยโสธรบังไฟกัวลองไป
ยโสธรบังไฟโก
เมืองแตงโม หวานอร่อย
เมืองแตงโมหวานอร่อย
ละมอนขวัญงามเบิ่งเรียบร้อย
ละม่อนขวัญงามเบิ่งเรียบร้อย
พาคิดโก โด่งดังเอ้ย
หาคิดโก้ที่โด่งดังมันกระจุดปุด <laughs> มันจุดปุด
ละคิดถึงพี่ร้อยครั้ง
ละคิดถึงพี่ร้อยครั้ง
เศร้าคำระกำจิต
เศร้าคำระกำจิต
แหล่งผลิตข้าวหอมมะลิน้องคิดถึงบ่มีเว้น
มันขึ้นไม่ถือคีย์อะ
ขึ้นไปเลยลองเสียงเธอไปเลย
แหล่งผลิตข้าวหอมมะลิ
อะไรนะ
น้องคิดถึง
กินเลยนะ
น้องคิดถึง
เกลือเนี่ย ของ
บ่มี เว้น
บ่มีเว้น
<laughs> ขึ้นสูงกว่าหั้น น้องคิดถึงบ่มีเว้น
น้องมันก็ลง
น้องคิดถึง
น้องดิ น้อง
น้องเอาไหมพี่ขออีกเถอะ
น้องคิดถึงบ่มีเว้น
น้องคิดถึงบ่มีเว้น
อืมเออ
บ่
แม่น ตกตอนเย็น แม่น
น้องคิดถึงบ่มีเว้น มันบ่ได้มันหลาย เดี๋ยวหนูขอไป
ได้อยู่มันได้อยู่
นี่ยังขึ้นได้กว่าฉันอีก
แม่ใช่
ขึ้นเสียงสูงได้อยู่
นี่ขึ้นไม่ได้
ตกตอนเย็นเราไปไหว้ อ้าว
ตก
ตกตอนเย็น
ตกตอนเย็น
ตกตอนเย็นเราไปไหว้ ธาตุพระอานนท์บนกับพี่
ตกตอนเย็น เอ๊ะเย็น <laughs> ตกตอนเย็นเฮาไปไหว้
ตกตอนเย็น
เย็นน่ะ
ขึ้นคอตกตอนเย็น
นั่นล่ะ
ธาตุพระอานนท์บน
เห็นคอนนะบ่
ตกตอนเย็นเราไปไหว้
ตอนเย็นเฮาไปไหว้ ธาตุพระอานนท์บนกับพี่
แม่น และชวน
ลาชวนน้องเบิ่งล่ำชี ล่ำชีจำทำนองบ่ได้อะ ล่ำชี เดี๋ยวไปขอฟัง
ไหว้พระธาตุกองเขาน้อย ยังจำได้ เจอบ่ลืม อ้าว ใจพาซึม
ต่างก็ลืมใจพาซึม โอ้ยนา
นี่นักร้องสมัยใหม่มักสิเฮ็ดจั่งซี้ มันสิบ่เอาแบบเสียงแบบไม่เหมือนแบบอิงต้นฉบับ เขาจะเปลี่ยนลูกคอมาใหม่ ใช่ บัดนี้เราเฮ็ดบ่เป็นเราก็บ่หัด มันก็เลยลูกคอมันเลยบ่ได้ ถ้าเราเฮ็ดได้มันสิ perfect แรงใดแบบคนฟังอะหน้าเวทีน่ะ สิหยุดนิ่งตามเราเลย
สะกด
แม่น
หนุเสียงหนุขึ้นเสียงสูงได้เนี่ยบ่
หนูนั่นขึ้นสูงปึ๊บมันสิแหบปั๊บ
<laughs> ข้ามแหบ
เคยฟังเพลงอันนี้แค่ครั้ง
แม่น
ทำคอนเทนต์นะคะ
เดียวเอง
คอนเทนต์จากมือ
<laughs>
คอนเทนต์กี่วัน
คอนเทนต์อะไรทำอะไรดี
คอนเทนต์ให้พี่โซกสอนน้องพี่
สอนร้องเพลงนี่เหรอ โอเค มาสฟ้าวแต่งหน้าเด้อซั้นนะบ่กวนแล้วเด้อบัดนี้เด้อ โอเคครับ สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีครับ